ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นผู้กำกับในดวงใจของฉันเองก็คือพี่เต๋อนวพลเออพี่เต๋อนวพลกำกับเรื่องอะไรบ้างคือ How to ทิ้ง ห้ามป่วย ห้ามพัก ห้ามรักหมอ
Die Tomorrow
เออ Die Tomorrow ไปดูกันเลยนะครับ กับตัวอย่างภาพยนตร์เรื่อง Fast and Feel Love
เร็วโหดเหมือนโกรธเธอ
ลงมาเลยขนาดนั้น
ชีวิตผมแม่งหมกมุ่นอยู่กับการทำยังไงก็ได้ให้เร็วขึ้น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง วินาที เพราะสำหรับ Sport Stacking ความเร็วระดับ millisec นี่แหละ ที่จะตัดสินว่าเราเป็นคนที่เร็วที่สุดในโลก ชีวิตด้านอื่นของผมมันก็เลยต้องเร็วไปด้วย ผมจะสรุปให้ฟังแบบเร็วๆแล้วกันนะ ผมเจอผู้หญิงคนหนึ่งเธอพิเศษมาก ผมขอเธอเป็นแฟน เราคบกัน เธอเข้าใจผม เราย้ายมาอยู่ด้วยกัน เธอดูแลผม เราเริ่มไม่พูดกัน เธอทิ้งผม จบ
เกือบลืมไปแล้วมีความสุข
How to ทิ้ง How to ทิ้ง
Wait a minute เวลาเล่าเร็วๆแบบเนี้ย I กลายเป็นคนชั่วเลย แต่ you รู้ไหมเพื่อให้ you เร็วขึ้น I ต้องหยุด หยุดทุกอย่าง
ก้าวมาลุ้นรถหน้าบ้านให้แม่หน่อย
ไม่เป็นไร เล่นไปเราจัดการให้
เจ๊เสียงปั๊มมันกวน เจ๊อย่าเพิ่งกด
นี่เธอวันเนี้ยตั้งแต่เราย้ายมาอยู่ด้วยกัน ก็เหมือนเราไม่ได้อยู่ด้วยกัน
เจ๊
อุ้ย
น้ำหมดขวด เสื้อผ้าก็ไม่อยู่
อุ้ยทิ้ง
ยูปีเทมีผมยอมแล้ว เจอยากให้ทำอะไรเจพูดมาเลย
เราอยากมีลูกเธอทำได้ปะ
อุ้ย
เชี่ยรู้สึกถึงดราม่ามัน dark ยิ่งกว่าจักรวาลดีซี
เฮ้ย Don't be fucking
อุ้ย
มาลี
มาลี
เข้าแก้ว stack อันถนัดมืออยู่ไปหรือเปล่า เปล่า โอเคนะเล่นต่อได้ใช่ปะ you ต้องชนะ
คิดถึงนางอ่ะ
What the hell
อยู่ไม่เร็วที่สุดในโลกแล้ววะ
โอ้ยมีเด็กทำไปเร็วกว่าว้าว
ศึกครั้งเนี้ยถ้าไม่มีคนช่วย ผมไม่รอด
ชื่อเมทันค่ะ
ทำอะไรได้บ้างครับ
ทุกอย่างแหละค่ะ
อุ้ย
ผมไม่ต้องการเจแล้ว
What the hell
สุดท้ายเรื่องนี้สำคัญต่อชัยชนะของผมมาก และมีคนเดียวเท่านั้นที่จะทำให้ผมได้ ผมเชื่อว่าแม่จะไม่ทำให้ผมผิดหวัง แม่ต้องไปทำบุญให้ผม
ได้แม่ไปถ่ายชีวิตโคกระบือให้ตอนนี้เลย หลวงพ่อบอกช่วงนี้แกดวงตกแม่เลยรูปม้ามาให้ติดแก้ชง
There can be miracle
When you believe.
What the hell?
เดี๋ยวเอาแค่เส้นเดียวเหรอ
นี่แม่บ้านคนก่อนเหรอ
อุ้ยอุ้ย
แต่เธอรู้ใช่ไหมว่าตอนเนี้ยเขาจ้างฉัน
แฟนคนก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้หญิง
เฮ้ยมัน mass อยู่นะพี่อาซี
อ้าวรู้ว่ามีอะไรต่อ ไม่รู้
โดนหลอก แบบเหมือนแบบเล่นแบบทึมทึมทึม
ยังไง
Nobody know ฉันรู้สึกว่าเรื่องนี้ดู mass อะ
เออ
ยังไงไม่รู้แต่เฮ้ยแต่ฉันรู้สึกว้าวเพราะเพราะว่าตัวอย่างหนังมันมันเล่าให้เห็นสองมุม
เออ
ตอนแรกแบบเป็นมุมผู้ชาย
อืม
สักพักหักมุมมาเป็นเล่าในมุมผู้หญิง
เออ
เรื่องนี้อาจจะเป็นเล่าเป็นสอง part What the hell
พูดได้ ก็คือ
hell อะไรวะ
จ่ายค่าตัวญาญ่าไปสิบล้านพี่ญาญ่ามาพูดแค่ what the hell
สำเนียงเลิศนะชอบ
สำเนียงเลิศอ่ะพี่อาเป็นไงบ้าง
เรารู้สึกว่าพอดูตัวอย่างปุ๊บอะคือเนื้อเรื่องมันไม่ได้ niche เหมือน
อืม
เหมือนกับกีฬา
เออ
เออเรารู้สึกว่า
เอาความรักมาใส่
อ่าใช่มันมันเข้าถึงง่ายนะ
อืม
เหมือนกับว่าผู้ชายก็จะมองมุมหนึ่งผู้หญิงก็จะมองอีกมุมหนึ่ง
อืม
พอมาอยู่ด้วยกันเลิกกันก็คือมองต่างมุมกัน
อืม
แต่ตอนนี้หนังกำลังทำให้ทุกคนอ่ะได้เห็นทั้งสองมุม
อืม
เรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันเป็นเป็นเรื่อง basic แต่แบบเขาเขาตัดต่อมาได้แบบมีเสน่ห์
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันดูแบบลุ้นตลอดเวลามันแบบฮึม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 อะไรเงี้ยแล้วตัวละครก็หลากหลาย
เออ
character แล้ว character ชัดมาก
อืม
นี่นี่ชอบน้องผู้หญิงคนคนเมื่อกี้มากแม่บ้านคนก่อนใช่ไหมแฟนก็อ๋อสวัสดีค่ะคุณผู้หญิง <laughs> แบบมุกมันโบ๊ะบ๊ะมากเออคาดหวังว่าดูเรื่องนี้น่าจะแบบได้เสียงหัวเราะ
คือเหมือนมนุษย์จะคิดหนึ่งสองสาม
อืม
แต่พี่เต๋อจะนับหนึ่งห้าเก้าสามสองหนึ่งสี่สองสาม
อืม
คือเขาจะไม่ได้นับเหมือนมนุษย์ <laughs> ทั่วไปแล้ว
เออ
บทการพูดของเขาอ่ะมันคือบทกวีชั้นสูง
อ่า
หรือว่าบทเอาหนังสือนิ้วกลมมาเขียนเป็นบทอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่าบทพูดของตัวละครมันมันคาดเดาไม่ได้ว่าตัวละครจะพูดอะไรต่อแล้วบวกกับพอมาพอมาทำเรื่องเนี้ยเขาเล่นเป็นเรื่อง Fast and Feel Love ใช่ปะ
ค่ะ
คือแบบเร็วโหดเหมือนโกรธเธอ เขาเล่นกับปฏิกิริยาในสมองของคนที่เวลาคนเราฟังคำหนึ่งคำ
อ่า
เราจะมีคำในหัวคิดแล้วว่าตัวละครเขาจะพูดอะไรต่อไป แต่เราไม่สามารถตอบได้ตรงกับสิ่งที่ตัวละครคนนั้นพูดเลยแล้วเมื่อกี้ตัวอย่างมันยาวแค่ สองจุดสี่หนึ่ง นาทีนะ แต่มันเร็วมาก
อืม
ตัวอย่างมันเร็วมาก มันเร็วจนเรารู้สึกว่าเราจับทางอะไรของตัวอย่างไม่ได้เลย แบบเร็วมากจริงๆอ่ะ
เพราะสำหรับ Sport Stacking ความเร็วระดับ millisec นี่แหละ ที่จะตัดสินว่าเราเป็นคนที่เร็วที่สุดในโลก
แค่วิหนึ่งแม่
เออ ไม่ใช่วิหนึ่ง millisec
อ๋อเออว่ะ
เสี้ยว
เสี้ยววิ millisec ต้นเรื่องมาเขาบอกว่ามันคือ millisec นี่แหละที่มาตัดสินว่าใครคือผู้ชนะในกีฬาของ
อืม
Stack
อืม
แต่ท้ายที่สุดแล้วในความในเรื่องของความรักอะเธอเห็นไหมว่าเหมือนกันจริงมันคือการตัดสินใจแค่ millisec เหมือนกันกับการตัดสินใจที่เราจะเลิกกับคนคนหนึ่งอะ
ใช่
บางทีเราคบกับเขามานานมาก ซ้อมเหมือนการซ้อม
อืม
แข่งอันเนี้ย
อยู่ด้วยกันมันเออ
มันก็เหมือนกับความรักที่เราอยู่กับแก้วไอ้เนี้ยเราอยู่กับมันมานานมากแต่ท้ายที่สุดแล้วอะการตัดสินใจเพียงเสี้ยววินาทีอะ
อืม
อืม
ทำให้เราเลิกกันได้
โอ้โห
เออ
จริง
บทมันโหดมาก
แล้วเราเรารู้สึกว่าเนี่ยเขาอ่ะในขณะที่เขากำลังเคาะใช่ไหม
เออ
อ่า
ทุกอย่างมันผลลัพธ์มันคือป๊อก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 แต่ว่าจริงๆมันมี moment ระหว่างนั้น
อ่
อืม
แล้วเวลาเขามาเล่าเรื่องของตัวเองอ่ะ
า
เราเรารักกันเราย้ายมาอยู่ด้วยกันสุดท้ายเธอทิ้งฉันอะไรเงี้ย
เออเออ
คือมันคือการเคาะป๊อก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 ที่แบบไม่ได้อธิบายในช่วง moment ตรง
อืม
อ่า
นั้น และญาญ่ากำลังจะเล่าถึงเหตุการณ์ระหว่างนั้นที่มันเกิดอะไรขึ้น
อืม อุ้ยโลด
เราญาญ่ากำลังจะเล่าเหตุการณ์ของคนปกติ
เออ
อืม
ที่ไม่ได้เล่าเร็วแบบเร็วโหดเหมือนโกรธเธอแบบมึงเล่าเร็วมากจนมึงเหมือนเหมือนโกรธกูอยู่อ่ะ
millisec
พาจายาคือฉันถ้าเหมือนหยุดหายใจไปด้วยอะแบบ
ใช่
เฮ้ยมึง เสียงมัน
เออ
เงี้ย <laughs> เออเข้าใจ feeling เลยอะ
ใช่
ชีวิตด้านอื่นของผมมันก็เลยต้องเร็วไปด้วย
เลือด
มีความแบบ
ผมจะสรุปให้ฟังแบบเร็วๆแล้วกันนะ
แต่หนังอินเตอร์มาก
ผมเจอผู้หญิงคนหนึ่งเธอพิเศษมาก
จริง
ผมขอเธอเป็นแฟน เราคบกัน เธอเข้าใจผม
ลืมไปแล้วมีความสุข
How to ทิ้ง
คือ อันนี้
Wait a minute
What a minute
เวลาเล่าเร็วๆแบบเนี้ย I กลายเป็นคนชั่วเลย แต่ you รู้ไหม
เออ
เพื่อให้ you เร็วขึ้น I ต้องหยุด หยุดทุกอย่าง
ไวโอลิน ไวอะไว
อ๋อ
ไวโอลินน้ำ
ลิน
ไวโอลิน
ผมคิดไม่ทัน
ไม่เป็นไรเล่นไปเราจัดการให้
คือจัดการให้ทุกอย่างอ่ะเพื่อให้ผู้ชายชนะ ในการ
อ๋อ
เจ๊เสียงปั๊มมันกวน
ซ้อมอ่ะ
ต้องทำไงอ่ะวิดน้ำมาตัก
เจ๊อย่าเพิ่งกด
นี่เธอวันเนี้ย
ยู พี ที
แต่ต่อเหมือนดูหนังผีอะ
เออ
ผมยอมแล้ว
หนังหักมุมแน่นอน
จริง
มาทรงนี้
แล้วไม่รู้เลยว่ามันจะหนังมันจะออกมา
เป็นยังไง
จบยังไงมันจะจบยังไงก่อนตอนเนี้ยคือแบบเล่าเรื่องแข่งหรือเปล่าหรือจะมาเล่าเรื่องความรัก
อ่า อืม
หรือจะแบบเป็นเหมือนกับเรื่องที่เรื่อง GDH เรื่องที่เราที่พี่วีมาเป็นตัวหลอกแต่กลายเป็นพี่วีมาเต็มเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าบทมันมีแต่บทบทดีรู้สึกว่าดี
เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าจะประทับใจใครหลายคน
อืมนี่คือตัวอย่างภาพยนตร์ที่ชวนให้อยากดูมาก
อืม
จริง
การตัดต่อแบบนี้คือเลิศค่ะเลิศค่ะชอบ
แล้วฉันเธอคิดดูนะสองนาทีห้าสิบเอ็ดวิอะยังเอาซีนมาใส่ได้เยอะขนาดเนี้ยถ้าอยู่ในโรงภาพยนตร์สองชั่วโมง
อืม
เธอลองคูณไปเธอจะต้องรับสารที่มันรวดเร็วคูณหนึ่งร้อยเข้ามาในหัวเธอแน่นอน
อืม
คือเป็นหนังที่ฉันรู้สึกว่าคุณจะไม่สามารถกระพริบตา
กินเงียบๆอ่า
ในการดูหนังได้เลย
อืม
แล้วถ้าหลุดปั๊บคือหลุดเลยนะ หลุดปั๊บคือหลุดเอ้ยเมื่อกี้เขาเล่าถึงไหนแล้ววะเอามึงมึงเออเออเออและลุกไปเข้าห้องน้ำไม่ได้เด็ดขาด
จริง
ใช่
feeling ฉันนะตอนเนี้ย จริง
จริง
ดีดีดี
เดี๋ยวเราต้องมีตัดอย่างนี้นะเดินเข้าห้างซื้อป๊อปคอร์นเดินเข้าโรงหนัง
เออ
เข้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเทรนนี้ต้องมาเธอเชื่อดิเดี๋ยวเทรนนี้ต้องมา
What the hell
เออเออ
มาแน่นอน
โอเคสนุกมากครับยังไงก็ลองฝากติดตามสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Fast and Feel Love นะครับผม
เร็วโหดเหมือนโกรธเธอ
วันที่หกเมษายน
อุ้ยใกล้แล้ว
ทุกโรงภาพยนตร์
อือฮึ
นะครับผมวันนี้ลากันไปก่อนนะครับผมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe
Happy.
อย่าลืมกดติดตาม Mentkorn ด้วยนะคะ